สวัสดีค่ะ พลอย เด็กดอย channel นะคะ เมื่อวานฝนตก วันนี้หิมะตกอีกแล้วค่ะทุกคน ตกหนักมากด้วย หิมะตกเหมือนฝนเลยอะ ดู เสียงเหมือนกับฝนสาดมาเลยอะ ดูนะคะทุกคน ฝนตกหนักมาก เอ้ยไม่ใช่ฝน หิมะค่ะ หิมะตกเหมือนฝนเลยค่ะ เมื่อวานฝนตกนะคะ วันนี้หิมะ
ตอนที่ถ้าเขาเอาไปเอาเงินเข้าให้เราก็ว่าไปไง ไม่ต้องโอนก็ได้ไปเอาเข้าให้หน่อยก็ได้ ไม่คิดถึงตรงเนี้ย ว่าโอ้โหเงินค่าแท็กซี่ คิดว่าเงินลอยเข้า ATM ได้นะ
นี่นะคะ หิมะตกหนักมากเลยจริงๆนะคะทุกคน เหมือนฝนบ้านเราเลยเนาะ แต่คนเกาหลีส่วนมากเขาไม่ชอบฤดูหิมะตกนะคะ เขาบอกว่าเป็นภัยพิบัติของที่นี่ค่ะ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ชอบ แต่คนไทยที่มาที่นี่นะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าเวลาที่มีหิมะ พลอยก็ชอบนะคะ แต่ก็หนาวมากด้วยเช่นกัน
เอากระเป๋าออกมา
นี่นะคะ
เย็นนี้ไม่ต้องกินแล้วมานั่งกินมาม่ากันแล้ว
หิมะตกหนักมาก นี่นะคะ แทบจะมองไม่เห็นภูเขาแต่ละลูกเลยนะคะ และนี่นะคะ บรรยากาศหลังหิมะตก หิมะหนามากค่ะทุกคน นี่นะคะ พอได้เห็นภูเขาลานๆบ้างค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ นี่นะคะ ว้าว ดูแล้วก็สวยงามนะคะ แต่คนที่นี่เขาไม่ค่อยชอบหิมะกันเท่าไหร่ นี่นะคะ หลังคา เต็มไปหมดเลยนะคะ มีคนกลัวหิมะด้วย นี่นะคะ อากาศมืดครึ้มเหมือนหิมะจะตก นี่นะคะ หิมะหนามากค่ะทุกคน เราเลิกงานแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านกัน ดูค่ะทุกคน หิมะ รอยตีน รอยเท้า บรรยากาศหลังหิมะตกนะคะทุกคน ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลอย เด็กดอย channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ